ไปญี่ปุ่นกันค่ะ เอาไว้ ขอบคุณ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือเช็คอินเรียบร้อย แล้วก็โหลดกระเป๋าเรียบร้อย เราจะได้ด้วยความที่มันเป็น transit เนาะ ก็คือเราต้องลงสองเมือง จะได้สอง ticket แบบนี้ เราก็เก็บทั้งคู่ไว้ดีๆ ตอนนี้เรามาอยู่หน้า gate แล้วนะคะ เราผ่านการตรวจคัดกรองว่าคุณมีปืน มีมีด มีอะไรไหม ตรวจเสร็จ แล้วก็ไปแกรนก็คือตรวจคนเข้าเมืองอีกทีนึง เข้าประเทศตัวเองหรือเข้าประเทศคนอื่น ก็ยังต้องตรวจ immigrant นะ คือมันจะมีทางให้แยกแหละว่าเราอยู่ประเทศไทย เราเป็นคนไทย เราก็ไปฝั่งคนไทย หรือว่าคนที่เป็นต่างชาติก็คือจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเลย คือไม่ว่าขาไหนอะถ้าจะขึ้นเครื่องบินระหว่างประเทศก็คือต้องตรวจ แล้วก็ตรง security check อะค่ะ ขั้นตอนแรกเลยจะมีถาดแบบ ถาดใหญ่ๆเลยให้เราใส่กระเป๋า ใส่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์คืออะไรบ้าง มีโทรศัพท์ มีกล้อง แล็ปท็อป แล้วก็ power bank อันนี้คือแยกออกมาอีกกระบะหนึ่งเลย แล้วก็เอาพาสปอร์ต เอาไปใส่ด้วย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใส่ทำไม แบบเอาไปใส่ในกระบะนั้นด้วย พวกนาฬิกาอะไรอย่างงี้ก็ต้องถอด แต่ว่าต่างหูเขาไม่ได้ให้เราถอดนะ เข็มขัด มีคนที่ใส่เข็มขัด แต่ก็ไม่ได้ถอดเข็มขัด เครื่องสำอางเนี่ย มันจะเป็นทั้งหมดทั้งมวลอะไม่เกิน1ลิตร ให้อยู่ในบรรจุซองที่เขาบอกว่ามีแบบกี่มิลกี่มิลอะไรเงี้ย เรามีครีมซอง มี oil แบบขวดเล็กๆ แล้วก็มีแปรงสีฟัน มียาสีฟัน เราก็เอาใส่เยอะอยู่นะ ยาดมเราก็เอามานะ แต่ก็เขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรมากมาย น่าจะรู้แหละว่าคนน่าจะพกอะไรอย่างงี้ นั่นแหละค่ะ เตรียมตัวไว้ แล้วก็ก่อนหน้าที่เราจะเช็คอินอ่ะ คนที่ไปจีนเขาจะมีให้กรอกเป็นใบ entry อันนี้เราแคปมาให้ดู อันนี้คือเรากรอกระหว่างแบบที่จะเช็คอินอ่ะ อยู่ๆเขาก็ถามว่าสแกนหรือยัง เราก็บอกว่าเออเรายังไม่ได้สแกน เขาบอกว่าเออมันต้องสแกนนะ ถ้าจะ entry เข้าแบบ China อะไรเงี้ย เราก็สแกนคำถามนะคะ มันก็จะมีประมาณว่าแบบเราขึ้น flight ไหน เราชื่ออะไร เราจะไปตรงไหนของเราอะเป็นเซี่ยงไฮ้ เราก็กดว่าเซี่ยงไฮ้ คุณมีวีซ่าหรือเปล่า ไม่มี เป็นวีซ่าฟรี transit เพราะเราไปอยู่ที่นั่นนะไม่ถึง24ชั่วโมง แล้วก็ให้ใส่ที่พักที่จองไว้ แต่เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราลงนามแบบว่าเราเข้าใจนะว่า China Immigrant เป็นนู่นนี่นั่น แล้วก็ให้เซ็นมือถืออะเขาก็จะให้ QR code มาอย่างที่โชว์เมื่อกี้ ตอนนี้ก็รอไป ตอนนี้ บ่าย 56ขึ้นเครื่องบ่าย 2:34เดี๋ยวว่ากันอีกที สนามบินเชียงใหม่ถ้าเป็นระหว่างประเทศอะค่ะ มันจะมีพวกดิวตี้ฟรีมีอะไรอย่างงี้อยู่นะ แต่ถือว่าน้อย น้อยกว่าพวกสุวรรณภูมิดอนเมือง เยอะ <laughs> เยอะอยู่ gate มีแค่แบบไม่ถึง10 gate เองมั้ง มีอาหาร มีกาแฟ นู่นนี่นั่น อันนั้น gate เรานะคะ เนี่ย เห็นสุดลมนั้นปะเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงนะคือหมดละ <laughs> ไม่มีละ มีแค่นี้แหละ ราคาของเราซื้อน้ำข้างนอกอะไม่ใช่นอกสนามบินนะ หมายถึงว่าในสนามบินนี่แหละ แต่ไม่ใช่ใน gate เราซื้อ 25 บาท ในนี้ 28 บาท แล้วเรื่องตลกคือ เดี๋ยวให้ทายราคานี้ นี่ เราเป็นคนขาดหมากฝรั่งไม่ได้ ถ้าไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ นี่เลยนะ อย่างนี้นะคะ ให้ทายว่าเท่าไหร่ ขึ้นคอแน่ๆ 20 บาท จะบ้า เซเว่นขาย 5 บาท อีกอย่างหนึ่งคือ เขาขโมยขวดน้ำฉันอะคือฉันซื้อน้ำข้างนอกไปใช่ป่ะ เพื่อมากินข้างในเพราะเรารู้ว่าข้างในอะมันมีที่กรอกน้ำไง ข้างหลังเราอะก็เลยซื้อน้ำเข้าไปเพื่อจะเอาแค่ขวดมันอะและอิมิแกนเขาก็เอาออกเว้ยเศร้ามากขนาดเราแบบเทน้ำไปหมดแล้วนะ เขาเอาขวดน้ำเราไปอะเราก็เลยต้องซื้อใหม่ 28 บาท <sighs> หน่อย ตอนนี้เครื่อง land แล้วนะคะ ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งของไทย มาลองเช็คกันว่าแบบ eSIM ที่ติดตั้งไว้มันจะได้หรือเปล่า eSIM เนี่ยพอได้รับมาเราต้องติดตั้งตามขั้นตอนที่เขาบอก แล้วก็ต้องติดตั้งตอนที่เราอะยังมีเน็ต ติดตั้งประมาณแบบ10 นาทีไม่น่าถึง เราขอลองดูดิ มันยังไงวะ เข้าไป cellular ใช่ปะ off แล้วก็ให้จะ on แล้วนะ มันจะขึ้นไหมเนี่ย เสร็จปุ๊บ ปิด อีสัตว์ไม่ขึ้น ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าต้องรีเครื่อง ขึ้นแล้ว โอ้ my god คือรีเครื่องไปครั้งหนึ่งใช่ปะ แล้วก็ กดเหมือนเดิมเลย กดที่เราเปิด on เมื่อกี้ แล้วก็กด Data Roaming ตรงนี้ โอเค แล้วก็ใช้ได้หมดแล้วครับ เรียบร้อยว้า เมื่อกี้นะคะจะมีเครื่อง self fingerprint ซึ่งเหมือนกับว่าคนที่ลงทะเบียนออนไลน์มาแล้วอะสามารถแบบมาแตะมือตรงนี้ได้ว่าเราเข้าประเทศเขานะ แต่ <laughs> ลองไปสองเครื่องไม่ได้ทั้งสองเครื่องเลย ก็ manual แล้วกัน Okay, I just passed immigration spot from Shanghai. She just asked like why I come to Shanghai. I say like I transit to go to Japan, and <laughs> she was like, why you go to Japan? Tourism, duh. Yeah, that's it. Do you remember the อ้าวแล้วพูดภาษาอังกฤษทำไม คือจำได้ป่ะที่มันเป็นเครื่องแบบ fingerprint self อะแบบว่าให้ที่ถ่ายลงเมื่อกี้ก็คือ จริงๆอะถ้าหาเครื่องที่มันดีๆเจอแล้วแบบ fingerprint ตัวเองให้มันเสร็จสรรพimmigration spot มันจะเร็วแบบเร็วมาก กูเข้าไปไม่ถึง3 นาทีอะจบ ตอนนี้คือ mission แรกคือพยายามใช้ ลองใช้ Alipay ก่อน ตอนนี้อยู่ลาวส์ลาวส์ลาวส์ได้น้ำมาขวดหนึ่ง เดี๋ยวจะลองจ่าย Alipay ว่าได้หรือเปล่า Can I try to pay Alipay? Is okay?
Yeah. Here, touch.
Just touch.
Open. Okay.
谢谢。ได้อยู่ นึกว่าจะใช้ไม่ได้ ตอนวันนี้หมดไป32หยวนเท่าไหร่วะ150กว่าบาทใช่ถือปืนเพิ่งเดินผ่านไป สะดุ้งหมดสัตว์ แบบว่าไม่เคยเห็นปืนจริงใกล้ขนาดนี้มาก่อน แล้วก็ถือแบบ พร้อมจะยิงกู เลย ห้องน้ำจริงๆห้องน้ำโอเคนะ ห้องน้ำสะอาดเลยอะ เออ อ๋อโอเค โอเค ล็อกไงวะ นี่ เท่ปะล่ะ อันนี้คือแบบ outside Pudong ก็10 10ตรง13องศา เหมือนเชียงใหม่ตอนแบบเช้าตรู่ เย็นๆฮะ ตอนนี้คือใส่เสื้อ หนึ่งแล้วก็เสื้อคลุมข้างนอกตัวเดียว รอรถ ตอนนี้บัสมาถึงแล้วนะคะ บัสของ โรงแรม
Do you speak Chinese?
No. ลิฟต์เก่าใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เรา room number 528 straight โอ้ริมสุดเลยเหรอคุณพี่ โอเค โอเค กลิ่น บุหรี่นิดนึงอ่ะ อุ้ยมีน้ำต้มมีอะไรให้นะ ไม่ใช่น้ำต้ม มีกาให้ น่าจะซื้อมาม่ามานะ แต่ไม่รู้ว่าโรงแรมมันจะมีหรือเปล่าเนี่ยโอเค นี่คือห้องนะคะ ขอเปิดนิดนึง Let's go.
ก็เย็นนะ เราต้องเปิดแอร์อยู่ปะ เปิดก็ได้เนาะ Oops โอเค ห้อง ก็ยังโอเคนะ โอเคแบบระดับหนึ่งเลย Hi เมื่อกี้ผู้ชายเมื่อกี้คือเขาพูดภาษาอังกฤษได้แล้วเขามาจากโตเกียว แต่ว่าเขาเป็นคนแบบ Chinese นะ แบบ mainland เลย แต่พูดภาษาอังกฤษแบบไม่ติดสำเนียง Chinese ใดๆเลย เดี๋ยวมารีวิวขนมที่ซื้อมาจากลอสันดีกว่าแป๊บนึง ห้องน้ำโอเค สิ่งที่เขาพอเช็คอินแล้วนะคะ เขาจะให้ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็ towel อะไรนะ ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว แต่ว่าไม่มี อ๋อ มีแชมพูกับ body wash เออดี ลืมเอามาเหมือนกันเลย อันนี้คืออะไร ทิชชู่ปะอุ้ยน่ารัก เออ จริงๆ เมืองไทยควรแบบมีทิชชู่ไซส์นี้สำหรับ hotel นะ เพราะว่ามัน ก็ไม่ได้อยากใช้ต่อจากใครเข้าใจปะ โอเค อุ้ยมีรองเท้า เพิ่งเห็นว่ามี slipper ให้ด้วย น่ารัก แต่คงไม่ได้ใส่หรอก โอเค ซื้อนี้มาเพราะว่าเคยเห็นในแบบ ในกลุ่มรีวิวหลายปีแบบ เกือบจะ10 ปีแล้วมั้งเพิ่งมาได้ลองวันนี้ไหนมาลองสิ เป็นเลรส cucumber แตงกวา โอเค มันสดชื่นหวานมัน เหมือนกินเลยแหละ แต่ไม่เค็ม ไม่ค่อยเค็มขนาดนั้น แล้วก็จะมีกลิ่นของแตงกวานิดเดียว แล้วกินไปแล้ว after taste มันจะแบบ เย็นๆ นิดเดียว นิดเดียว อร่อย คิดได้ไงวะ เลรสแตงกวา ทำไมเราไม่กินแตงกวาจริงๆ แล้วเรามากินเลแตงกวา อะไรวะเนี่ย 6 หยวน 7 หยวน 8.9 หยวน เกือบ 9 หยวนแหละ ใหญ่เบ้งอยู่นะ เหมือนคล้ายๆกับขนมปังสัญชาติญี่ปุ่น ที่มีอยู่ในเมย่าชันจี แต่ว่าผงไม่เยอะขนาดนั้น เราชอบอันนี้มากกว่านะ มันแบบไม่เลอะเท่าไหร่ อันนี้คือ 15 หยวน ถามว่าจะไปญี่ปุ่นอยู่แล้วกินซูชิทำไม วันนี้คือแบบหาร้านอาหารใน Pudong อะหาไม่เจอ คือมันลง3 ทุ่มร้านอาหารมันอาจจะปิด แล้วแบบฉันหาไม่เจอ ฉันก็หิวมาก คือตั้งแต่ที่มาเนี่ย ได้กลิ่นบุหรี่นิดเดียวแบบว่านิดเดียวจริงๆที่ airport กลิ่นบุหรี่ ก็ไม่ค่อยมีนะ คือมันจะมีจางๆมาบ้างอะซูชิ10 บาทปะ หน้าโรงเรียน อันนี้คือมันบดเหรอ มันเป็น wrap พลาสติกห่อมาให้อ่ะ ชิมดิ ไม่มีรสเลย เอาละขอกินข้าวก่อน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ